เราก็มาเจาะลึกไอ้ตรงที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับทุกคนจะได้รู้ว่า Large ที วี Man กับ ที วี Man มันพูดอะไรกันบ้าง โอเค ไปดูกันเลย
เนื้อเรื่องก็จะต่อจาก อี พี ที่ หกสิบเก้า part หนึ่งนะครับทุกคน หลังจากที่เหล่าพันธมิตรได้หนีจากพวกเหล่า Skibidi บ้าเลือดมาได้ ใช่แล้วครับ ขณะที่ทุกคนกำลังเอาใจเชียร์เหล่าพันธมิตรกันอยู่ว่าจะไปรอดหรือไม่รอดแล้วก็ถูกเด้งออกมาก่อนที่จะรู้ความจริงนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ตอนนี้เรามาแปลคำพูดของ Large ที วี Man กันดีกว่า โอ้ไม่คิดว่ามันจะหยาบขนาดนี้โอโอเค เราจะมาพูดในสุภาพมันก็ประมาณว่าแบบ
แม่งเอ้ยสักทีนะฟู
อือหือ Large ที วี Man นี่ taste ดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย โอเคโอเค ต่อต่อต่อหลังจากที่เราได้เห็น Large ที วี Man taste ดีไปแล้ว point of view ของเราก็ได้ทำการหันไปด้านขวา เราก็จะได้เจอกับ Cameraman ที่กำลังโอ้โอเค ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
กลับแล้วกลับแล้ว
โอ้แล้วต่อไปเราก็จะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ Large Speaker มีแขนด้วย ก็เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะอาวุธของ Titan Speakerman นี่คือต้องมีคนเอาของมาให้นะ แต่ของ Titan Cameraman นี่คือบอกเลยอย่างเฟี้ยว นี่บินมาเลย อย่างกับผ้าคลุม Doctor Strange เฮ้เท่จัดแล้วต่อจากนี้ ที วี Man ก็ได้พูดว่า ก็แปลว่าให้ยืนนิ่งๆนะครับ เพราะว่า Titan ที วี Man จะปล่อยพลังให้ Titan Cameraman นั่นเอง และ ที วี Man ก็พูดต่อว่า แปลว่ามาทำลายสถานที่นี้กันเถอะนะครับ แล้วก่อนจะไปกันต่อทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ jetpack ของ Titan Cameraman ตอนบินมามันยังไม่มีแสงสีฟ้าขึ้นนะครับ แต่พอได้รับพลังของ ที วี Man แล้วมันก็ได้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าทันที ผมว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่ใหม่ ไม่ก็พวกปืนเลเซอร์อะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกก่อนที่จะอัปเกรดมา มันก็เป็นแค่ปืนกลธรรมดานะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ Titan Cameraman คนเดียวที่ได้อัปเกรดนะครับ Titan Speakerman ก็ได้อัปเกรดเหมือนกัน สังเกตได้จากปืนใหญ่ สอง อันนี้ครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับว่าปืนสองกระบอกคู่ใจของ Titan Speakerman ที่ใช้อยู่ตลอดนั่นคือปืนที่พวก Skibidi สร้างให้ตอนถูกควบคุมนะครับ แต่ในปีที่ หกสิบห้า ปืน Speakerman ก็พังไปปืนหนึ่งก็ถือว่าโชคดีที่พังไปแค่ปืนนะครับ ผมว่า Titan Speakerman ที่มากับอาวุธใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนี่น่าจะเก่งขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าปกติปืนก็ยิงใครไม่เข้าเลย โอเคโอเค ต่อต่อต่อ แล้วหลังจากนั้น Speakerman ก็แบบเอออยากได้บ้างอะแต่ ที วี Man ก็ไม่อ่าไม่ให้ น่าจะเพราะว่า Titan Speakerman ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานเหมือน Titan Cameraman นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันพับลงได้ หรือว่ามันก็แค่ jetpack ธรรมดาเหรอ ก็ก็ไปว่ากันในอนาคตแล้วกันนะครับ ส่วน Speakerman นี่ก็หัวเสียใหญ่เลย แล้วก็บินตาม Titan Cameraman ไปนะครับ และพอวิวเราก็หันมาด้านหลังทำให้เราได้เห็นพวกเหล่าพันธมิตรมากันเป็นเบือเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาทิชชู่มา หรือว่ามันคือระเบิดเหรอ โอเคโอเค ผมจะข้ามเรื่องทิชชู่ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วทุกคนยังจำที่ผมพูดได้ไหมครับว่าที่เราถูกเด้งออกมาก่อนที่เราจะได้รู้ว่าพวกเหล่าพันธมิตรจะรอดหรือไม่รอด ก็เพราะว่าพวกกำลังเสริมมาแล้วแน่ๆเลย โอ้โหฉากนี้มีอะไรเยอะมากๆเลย โอเค ผมจะสรุปด้วยความรวดเร็วแล้วกันนะ คุณจะสังเกตได้ว่าพวกเหล่า Cameraman จะใช้พวกปืน แต่พวก Speakerman จะใช้พวกมีดหรืออาวุธตีใกล้นะครับ พวกเขาอาจจะถูกแบ่งหน้าที่มาแล้วหรือว่าเป็นความบังเอิญกันนะ ต่อไปเราก็จะได้เห็นพวกเฮลิคอปเตอร์ Camera ได้ทำการไล่เคลียร์ Skibidi รอบนอกจนหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ที่มาส่งกองกำลังเสริมอีกด้วย และยังไม่หมดแค่นั้นยังมีพวกแพทย์สนามที่กำลังจะรักษาอ่ะอ่ะอ่ะโอเค ไม่รักษา อาการหนักเกิน โอเค ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้อาการยังพอได้ ก็รักษานะครับทุกคน โอเค แล้วเราก็ยังมี Large Cameraman ที่มาพร้อมกับอาวุธใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม จากอาวุธหลักๆที่พวก Large Cameraman ใช้ก็พวก missile อะไรอย่างนี้ แต่พอมา อี พี นี้นี่แบบโอ้โห มาเป็นปืนใหญ่เลย ยิงที Skibidi คอขาดเลยไหมเนี่ย โอเค โอเค ต่อต่อเราก็จะได้เห็น Cameraman ตัวหนึ่งเอาของมาให้ ซึ่งในนั้นก็จะมีพวกเลนส์กล้องเอาไว้ป้องกันพวกแสง แล้วก็มีหูฟัง กันเสียง มีปืนด้วย แล้วก็มีพวก jetpack อะไรงี้ โอ้โห พร้อมมาก แล้วก็ปิดท้ายไปด้วย ฉากนี้
เหี้ยเอ้ย กูตกงานแน่เลย ไม่มีใครที่กูรักษาได้เลย สวัสดีครับ ผมเต้เต้นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน้าแปลกตากันหน่อย เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพากย์เสียง เนื่องจากตอนนี้เราขาดเสียงของ Titan Camera Man ไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมไปเที่ยว เพราะงั้นผมก็จะมาทำคลิป React Skibidi ตอนที่ หกสิบเก้า part สองกันดีกว่า เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูเลยนั่นเอง โอเค ไม่ต้องพูดมากทำเพลงกันละ ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับทุกคนมาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า อุ้ยจาก part เดิมจาก part ที่แล้ว อย่างนี้ Large ที วี Man แน่เลย อ่าจริงด้วย อุ้ยเขาพูดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมแปลคำพูดเขาให้ท้ายคลิปนะครับทุกคน อุ้ย Cameraman กระทืบเละเละเป็นโจ๊ก Speakerman เอาไง Speakerman อ้าวอุ้ยกองหนุนกองหนุน อ้าว Speakerman ได้ปืนคืนแล้ว แล้ว Cameraman ได้แขนไหมอ้าวไม่มีแขนแต่มี jetpack นะครับทุกคน <laughs> โอ้ยมาทั้งทีไม่มีแขน อุ้ย ที วี Man ให้พลัง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น แขนงอกแขนงอก ไม่ไม่งอก เออ Speakerman Speakerman อยากได้ด้วย เอาไงครับอ้าวอ้าวไม่ให้ เอาไปแล้วเพน <laughs> หนีเลยไม่ให้หนี อ้าวหัวร้อนหัวร้อนอ้าวตามไปอีกคนนะครับ จบแล้ว Speakerman ไม่ได้เอ้ยโอ้โหมากันเป็นเบือเลยโอ้โหพร้อมมากมีดหูฟังเอ้ยอาวุธใหม่ปืนใหม่หูฟัง jetpack โอ้เลน ชิชูอ๋อชิชูมาทำอะไร Skibidi กับชิชูเหรอ โอ้โห
โอเคเผื่อมีคนสงสัยว่าทำไมมันแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมเอาท้ายคลิปมาไว้ตอนต้นแล้วก็ตอนต้นมาไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าคนชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ เผื่อ อี พี หน้าๆผมจะทำอีก โอเค บาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายแก